โทรมาแล้วบอกว่ากิน ไม่อ้วนได้ไหม
ดอยหมึงไหม ดอยหมึงใช่ไหมนี่คือเด็กดอยหมึงนะครับผม นี่คือชุดของเขานี่ ดอยหมึง อยากจะรู้ว่าดอยหมึงมันเป็นไงนี่นะครับเราจะสาธิตให้ดู
มันเป็นยังไงครับพี่
เราจะสาธิตให้ดูนะครับดอยหมึงมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงครับ
ดอยหมึง ดอยหมึง ดอยหมึงมันก็จะเป็นแบบนี้เจ็บไหมเจ็บไหมรู้สึกยังไงบ้าง ติไงจะใครละนะครับผมก็คือนี้ หลังจากเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่กันตรงดอยหมึง นะครับก็อยู่กับสาวกกตูมวันนี้เราก็ มาทำงานแล้วก็เหมือนมาเที่ยวด้วยแหละครับผมไม่ใช่ทำงานก็ให้เหมือนมาเที่ยวเพราะวันนี้เราก็พาสาวกกตูมซึ่งเป็นสาวดอยหมึง สาวดอยหมึงเนี่ยครับแล้วขณะนี้ก็มาอยู่ที่ม่อน แจ่มไหม
ไม่แจ่มอ่ะ
ไม่แจ่มก็คืออันนี้พาเด็กดอยมากินหมูกระทะซึ่งเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เคยมานะครับครั้งแรกที่เคยมาแบบเห่อมากเมื่อเช้าคนบ้าอะไรตื่นตั้งแต่เช้าแม่ง ตื่นแต่เช้าดิน้ำท่าไม่อาบ
อ้าว
ไปซื้อชุดนี่มา
ไม่ซัก
เป็นไง
อิ่มแล้ว
เป็นไง
อิ่ม
เป็นไงเดี๋ยวทุกคนนะสายตาเขามองอยู่เนี่ยเป็นไง
อายนะ
แค่นั้นแหละ นี่ก็เป็นบรรยากาศของสาวกกตูมนะครับในการซดของ ดิบของสดซึ่งเป็นของที่เธอมักมากเลยนั่นก็คืออันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก้อย ตอนนี้ปากเธอนี่ แดงแป๊ด แซ่บบ่
แซ่บอยู่ คนลาวดิ กินก้อยคนลาวดิ
ผู้ไทย
<laughs>
เอาละครับนี่ครับ ทีมที่หนึ่งครับดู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 ครับนี่ครับดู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 โอ้ เหมือนหิวโหยมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย